สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะอโวคาโด้แบบเสียบกิ่งกับทาบกิ่งนะคะ ว่าเราจะซื้อแบบไหนมาปลูกนะคะสำหรับ Alexander Farm แล้วนะคะ การการเสียบยอดนะคะ เป็นการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะที่ว่าซื้อมาแบบแบบทาบนะคะ แบบทาบกิ่ง รู้สึกว่าจะเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะแบบแบบแบบทาบนะคะ แบบทาบกิ่งเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เขาเอากิ่งใหญ่แล้วก็มาทาบ เข้ากับต้นตออโวคาโดนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ที่แบบทาบนะคะไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เขาทาบมานะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นปีเตอร์ปีเตอร์สันนะคะ ที่ซื้อมาค่ะ เจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะ อันนี้จะเป็นกิ่ง ที่เอามาเสียบกับกับเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราไปเปรียบเทียบกับที่ว่าเสียบยอดกันนะคะ ต้นตอนะคะที่ที่เสียบยอดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การเสียบยอดจะดีกว่านะคะ ทีแรกเราก็ไปซื้อมาแบบทาบกิ่ง เห็นมันกิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ การเสียบยอดจะดีกว่ากว่าทาบกิ่งนะคะ คิดว่านะคะ คิดว่าค่ะ นี่ค่ะที่เสียบยอดนะคะ อันนี้กิ่งที่ทาบนะคะ พอซื้อมาก็สวยอยู่ สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ แต่พอนานๆเข้านะคะ มันก็เจริญเติบโตช้าไม่เหมือนที่ว่าเราเสียบยอดนะคะ ไม่เหมือนที่ที่เราเสียบยอดค่ะการเสียบยอดนะคะ จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าและแข็งแรงนะคะ ดูลำต้นค่ะแข็งแรง ทีนี้มาการทาบกิ่งนะคะ อันนี้ทางทางเราไม่ได้ทาบนะคะ เราเราแบบเออซื้อมาเปรียบเทียบดูค่ะ มันการเจริญเติบโต มันจะเจริญเติบโตช้านะคะ นี่ค่ะเขาทาบมานะคะ อันนี้ของเราที่เสียบค่ะที่เสียบยอดนะคะ จะเริ่มจากต้นเล็กๆก็จะแตกกิ่งดีนะคะแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ เราไปเห็นสวยๆเราก็ซื้อมานะคะพอซื้อมาแล้วเนี่ยค่ะ ไม่รู้อะค่ะ ทางฟาร์มก็ ก็ลองซื้อมามาดูค่ะมาเปรียบเทียบกันนะคะ เราก็ทางฟาร์มก็เอามาเปรียบเทียบดูนะคะระหว่างคนที่ ทาบกิ่ง กับเสียบยอดนะคะ อันนี้เรา ทาบกิ่งนะคะชมพูสยามเราก็จะเอามาลองปลูกดู แต่มันเจริญเติบโตช้านะคะ สู้เสียบยอดไม่ได้นะคะ ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะคะให้ข้อคิดนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ